Ciao bello น่ารักปะ นี่เจอหนึ่งตัว ขยับสิ Non c'è niente da mangiare a te. จริงจริงจริง Vieni qui. Ce l'hai nocciole? ธรรมชาติในป่าใหญ่ ธรรมชาติมาก ไปไหนแล้ว หายไปแล้ว <coughs> นี่มีแอบด้วยแน่ Hey, vieni qui. มานี่เร็ว กระรอกน้อย ไปไหน มานี่เร็ว เจอหนึ่งตัวจริงๆแล้วแถวนี้มีหลายตัวเนี่ย นี่เราอยู่แถวคอนโดมิเนียมในเมือง มาเร็ว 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 มานี่เร็ว มาสิ มาสิ มีแอบมอง มีแอบมอง มีมองด้วยแน่ มาเร็ว มาสิ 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 มานี่แล้ว มานี่แล้ว ไม่มีอะไรให้กินนะ สงสารจัง Sì, <coughs> sta guardando. จริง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  แม้ในเมืองนะ โอ้โห เราอยู่อิตาลีนะเนี่ย เราอยู่มิลาน แต่เราก็มีกระรอก จริงๆแล้วมีหลายตัวนะ วันนี้เห็นแค่ตัวเดียว เน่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 มาเร็ว มาเร็ว มาเร็ว ไหนเนี่ยฮะ อันนี้ อันนี้ แอบกิน แอบกิน มองหน้าด้วยนะ นี่มันมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว มาเร็ว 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 มาสิ มานี่เร็ว Vieni qua. Vieni qua.
Baby, baby.
Dai, ce l'hai i nocciolini?
No.
No? ว้า ถามหนุ่มน้อย หนุ่มน้อยไม่มี nocciolini. Così ti dà l'eccolo là.
Dove?
Tu l'hai visto?
No.
È qui. Qui.